กลุ่มชาวพัทยาที่ใช้ชื่อว่าพัทยา Watchdog เรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ปัญหาบริษัททัวร์จีนที่ห้ามนักท่องเที่ยวซื้อสินค้านอกเหนือจากร้านที่ทางบริษัทกำหนดค่ะหลังจากมีกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวจีนฝ่าฝืนแล้วถูกบริษัททัวร์ห้ามนำสินค้าขึ้นรถค่ะ
ถ้าเราไปฝืนกฎเขา
นี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่นายอเล็กซานเดอร์ โพรคาเซฟ เจ้าของร้านจำหน่ายชุดเครื่องนอนแห่งหนึ่งในเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีบันทึกเอาไว้ขณะกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวจีนแสดงความไม่พอใจคนขับรถของบริษัททัวร์และไกด์หลังสั่งห้ามนำสินค้าที่ซื้อจากทางร้านขึ้นรถเมื่อหกวันก่อนค่ะ โดยคนขับและไกด์อ้างว่าบริษัททัวร์ไม่ต้องการให้นักท่องเที่ยวซื้อจากร้านอื่นนอกจากร้านที่ทางบริษัทกำหนดไว้และได้บอกกับนักท่องเที่ยวก่อนแล้วว่าหากซื้อสินค้านอกสถานที่ของบริษัทที่แจ้งเอาไว้จะไม่อนุญาตให้นำสินค้าขึ้นรถ เนื่องจากจะมีเจ้าหน้าที่ของทางบริษัทคอยบันทึกภาพไว้หากคนขับรถหรือว่าพนักงานยินยอมให้นักท่องเที่ยวนำสินค้าขึ้นรถจะถูกไล่ออกหรือพักงาน ภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกมาบนโซเชียลมีเดียจนถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นลักษณะของการผูกขาดของธุรกิจนำเที่ยวชาวจีนขณะที่เจ้าของร้านจำหน่ายสินค้าก็บอกว่าเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นบ่อยครั้ง ทำให้ทางร้านต้องแก้ปัญหาโดยมีบริการจัดส่งสินค้าถึงประเทศจีนหรือส่งสินค้าให้ถึงสนามบินแทนค่ะ
ที่พาไปซื้อแต่ลูกค้าเขาก็มีความคิดว่าเฮ้ยเขาซื้อเฉพาะทัวร์แต่ว่าเขาจะซื้อสินค้าที่ไหนอะไรยังไงทำไมเขาต้องคนต้องกำจัดสิทธิ์ของเขาด้วยว่าเขาซื้อซื้อที่ไหนได้หรือว่าไม่ไม่ต้องซื้อห้ามซื้อที่นี่ห้ามซื้อจากที่นี่ถึงแม้ว่าไกด์จะบอกว่าซื้อสินค้าจากข้างนอกมันเป็นของปลอมแต่ก็เป็นความสมัครใจของเขาที่เขาจะซื้อ
ถ้าเราไปฝืน
เจ้าของร้านบอกว่าสาเหตุที่เผยแพร่ภาพนี้เพราะว่าเป็นห่วงสิทธิของลูกค้าผ่านมาที่ผ่านมาบริษัททัวร์ต่างชาติอื่นๆก็มีนโยบายไม่ให้นักท่องเที่ยวซื้อสินค้านอกสถานที่เช่นกันแต่หากลูกค้าซื้อสินค้าแล้วทางบริษัททัวร์ก็ยินยอมให้ลูกค้านำขึ้นรถได้จึงอยากจะให้ปฏิบัติกับนักท่องเที่ยวเท่าเทียมกันค่ะขณะที่กลุ่มชาวพัทยาที่ใช้ชื่อว่าพัทยา Watchdog เรียกร้องให้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาหามาตรการแก้ปัญหานี้เพื่อไม่ให้มีการผูกขาดของธุรกิจนำเที่ยวและอาจจะส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของไทยค่ะ